สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นวันจันทร์ เมื่อเช้าไปปล่อยปลาหมอมาจำนวนหนึ่งแล้วก็มีปล่อยปลาบู่ด้วย เพราะว่าตอนแรกไปปล่อยปลาหมอก็แบบเออพี่เหลือเท่าไหร่คะเขาบอกเหลือ ยี่สิบเก้า ตัวก็เลยเหมา แล้วก็เอ้ยเหลือไปเห็นปลาบู่ สี่ ตัวนะคะ ก็เลยเหมามาเพิ่มด้วย เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆ ใครที่ฝากปัจจัยทำบุญอย่าลืมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้อะไรที่ติดขัดอยู่อะไรที่ไม่ราบรื่นอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ที่สำคัญขอให้ทุกคนผ่านพ้นจากวิกฤตโควิดแล้วร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะ ที่สำคัญอีกเรื่องนึงนะคะ ตอนนี้ทุกคนอ่ะจะเจอมิจฉาชีพทักหาเยอะมาก อันนี้พูดก่อน นะคะ บางคนอาจจะไม่ได้เป็นมิจฉาชีพหรอก แต่เขาเดือดร้อนเหมือนกันก็ทักมาหา ถ้า ถ้าถามแก้วนะเช็คก่อนว่าเขาเดือดร้อนจริงไหม ถ้าเขาเดือดร้อนจริงเราก็ช่วยเขาไปเท่าที่เราช่วยได้ ไม่จำเป็นต้องให้หมด หรือจะให้หมดก็แล้วแต่ความ เขาเรียกว่าช่วยเหลือคนอื่น แต่เราต้องไม่เดือดร้อนตัวเราเอง เพราะว่า เอิ่ม พระพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้ว่าเนาะ ถ้าช่วยเขาเราก็ต้อง ต้องดูแลตัวเองด้วย อย่าอะไรนะแบบลำบากตัวเองจนเกินไปอะค่ะ แล้วที่ก็จะพูดในวันนี้เพราะว่าเมื่อวานนะก็มีคนทัก มาหลายคน มาขอเงิน บางคนขอของก็มีคือแก้วเข้าใจว่าทุกคนเห็นว่าแก้วทำบุญเยอะ แก้วปล่อยปลาเยอะ แก้วซื้ออาหาร แก้วทำบุญลงศพ แก้วแจก คือแก้วจะบอกเลยว่าแก้วทำเท่าที่แก้วทำได้ ทำแล้วแก้วไม่เดือดร้อนนะ ช่วยได้เท่าที่ช่วย ฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนว่า บางครั้งที่แก้วปฏิเสธไป คุณอาจจะมองว่ามัน มันใหญ่โตของคุณ แก้วสามารถช่วยให้คุณมีข้าวกิน มีเงินใช้จ่ายซื้อข้าวกิน แต่แก้วไม่สามารถไปปลดหนี้สินให้คุณได้ ต้องเข้าใจก่อนแก้วเป็นหมอดูตัวเล็กๆคนหนึ่งที่อยากทำบุญ แก้วก็ทำ ทำเท่าที่แก้วทำไหว ทำไม่เกินกำลังตัวเอง แก้วไม่ใช่มูลนิธิที่ช่วยเหลือคุณในการปลดหนี้สิน ดูปากนะคะ ไม่ใช่มูลนิธิช่วยเหลือปลดหนี้สิน แก้วขอทำเป็นคลิปเลย อันนี้พูดก่อนที่จะเข้าแนวทาง ทุกคนจะได้ดู เพราะว่า มีคนทักมา ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆช่วยได้ช่วย อย่างเช่น เออพี่แก้วหนูขอแพมเพิร์สได้ไหมอะไรเงี้ย นู่นนี่นั่น อ่ะแก้วก็ส่งให้ ขอนม ขอรับเป็นของนะพี่แก้ว อย่างเงี้ย เท่าที่แก้วช่วยได้ แก้วช่วย แก้วไม่ได้บอกว่าแก้วต้องช่วยทุกคน แต่แก้วบอกแก้วจะดูว่าเออเงินทำบุญของแก้วเหลือเท่าไหร่ แก้วก็จะช่วยจัดสรรให้ทุกคนทั่วหน้า บางคนไม่มีเงินกินข้าว ขอห้าสิบบาท เดี๋ยวพี่แก้วขอกินข้าวมื้อเที่ยง แก้วก็โอนให้ แก้วโอนให้ร้อย แล้วแต่ไม่ได้เยอะ อันนี้ที่พูดก่อนคือช่วยเท่าที่ช่วยไหว ไม่ใช่ พี่คะเจ้าหนี้มาทวงเงินหน้าบ้านหนูไม่ไม่รู้แล้วว่าค่ะจะทำยังไง หนูขอยืมพี่ สี่พัน ห้าพัน ได้ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่ค่ะแก้วแค่ช่วยคุณมีเงินกินข้าว ไม่ได้ช่วยเหลือในการปลดหนี้ ขอย้ำนะคะ แก้วรู้ว่าเดี๋ยวคุณต้องมาดูคลิป แก้วอธิบายตรงนี้เลยว่าแก้วช่วยเท่าที่แก้วช่วยได้ แก้วย้ำ คุณบอกคุณไม่มีเงินกินข้าว นู่นนี่นั่น แก้วช่วยได้ แต่จะให้แก้วไปปลดหนี้ให้คุณ ต้องขอโทษจริงๆค่ะ แก้วไม่สะดวก แล้วแก้วก็ไม่ใช่มูลนิธิ นะโอเคนะหวังว่าทุกคนคงเข้าใจแล้วคงไม่โกรธแก้วที่แก้วพูดมาสามนาทีกว่าๆด้วยเรื่องแบบนี้นะคะมาดูกันสั้นๆไม่เกินห้านาทีแน่นอนในคลิปนี้ ว่าวันนี้คุณจะมีโชคกับทางไหนเรามาดูกัน วันอาทิตย์นะคะให้ซื้อเลขยานพาหนะนะคะเลขยานพาหนะย้ำอาทิตย์ซื้อเลขยานพาหนะ อีกวันหนึ่งที่ต้องซื้อยานพาหนะนั่นก็คือ วันอังคารอาทิตย์กับอังคารสองวันนี้ให้ซื้อเลขยานพาหนะแล้วถ้าคุณไม่มีรถคุณใช้จ่ายในค่าเดินทางเท่าไหร่คุณซื้อเลขนั้นนะคะอาทิตย์กับอังคาร วันจันทร์ให้ซื้อเลขที่คุณชอบเซนส์ของคุณจะให้โชคให้ลาภคุณเองแต่ถ้าบอกว่าพี่หนูแบงค์วันนั้นคุณถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณอารมณ์เสียคุณไม่ต้องซื้อแต่ถ้าคุณจิตใจสบายคุณมีความสุขคุณซื้อเลขที่คุณชอบดวงคุณเปิดค่ะคนวันจันทร์ วันอังคารให้เอ้ยขอโทษค่ะวันพุธไพ่ใบนี้นะคะได้ไพ่คนวันพุธได้ไพ่เทพพระอังคารย้ำนะคะวันพุธได้ไพ่เทพพระอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน สู้ๆเลขการทำงานก็คือเลขรหัสรหัสพนักงานวันเริ่มต้นการทำงานหรือเงินเดือนปัจจุบันย้ำนะคะคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันพุธ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานนะคะซื้อเลขเกี่ยวกับรหัสพนักงานวันเริ่มงานหรือเงินเดือนค่ะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อถ้าคุณพ่อเสียชีวิตแล้วให้ซื้อเลขพศที่ท่านเสียชีวิตถ้าท่านอยู่ซื้อเลขที่ท่านชอบวันศุกร์ให้ซื้อเลขคนที่คุณสนิทที่สุดไปถามเขาว่าเขาชอบเลขอะไรแล้วซื้อเลขนั้นวันศุกร์สนิทกับใครถามคนที่คุณสนิทแล้วซื้อเลขนั้น วันเสาร์ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคุณรักใครชอบใครคุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาคำว่ารักไม่จำเป็นต้องไปรักแบบชู้สาวแบบรักแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องก็ได้ จบภายในห้านาทีเร่งให้ขอบ่นก่อนต้นคลิปต้องขออภัยด้วยขอให้ทุกคนโชคดีในวันนี้